คุณสุรางค์เปรมปรีกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับสกอตคอลลาเจนอีซันซิลโคครีเอชั่นผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่อง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวลอรีออลสิงห์คอร์ปอเรชั่น AIS รอยัลพารากอนฮอลล์และโรงแรมสยามเคมปินสกี้จัดแถลงข่าวการประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปี 2554 ค่ะ ฝนทิพย์วัชรตระกูลมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปี 2553 พร้อมคณะเผยถึงความประทับใจในการประกวด และเชิญชวนให้สาวๆรุ่นใหม่มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ดีๆกันด้วยค่ะ
ที่สุดก็คือ มิตรภาพดีๆ ซึ่งเราจะได้รับตั้งแต่เราเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเวทีนี้แล้ว แล้วก็สิ่งที่สำคัญตามมาก็คือความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
การวางตัวเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องการแต่งหน้าทำผม เรื่องการใช้ชีวิตได้ด้วย
ทัศนศึกษาไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าเป็นวัดต่างๆนะคะที่สวยงามมากแล้วก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ฝากน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ก็คือต้องเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำได้อย่าเพิ่งถอยตั้งแต่เรายังไม่สู้นะคะ
สำหรับปีนี้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 44 คน จะร่วมเก็บตัวทำกิจกรรมที่จังหวัดลำพูน เมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยที่มีอายุกว่า 1,354 ปี มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอาทิพระธาตุหริภุญชัย วัดจามเทวี ศูนย์ศิลปหัตถกรรมผ้าไหมยกดอก นอกจากนี้สาวงามจะได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์ที่สำคัญในอดีต และธรรมชาติที่สวยงามด้วยค่ะ
จากเชียงใหม่เพียง
สาวๆ ที่สนใจร่วมสมัครประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี 2554 สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 4-6 มีนาคมนี้ ที่ชั้น 2 สยามพารากอน บริเวณไลฟ์สไตล์แกลเลอรี่ค่ะ